ในภาพยนตร์เมไหนไฟแรงเฟร่อไม่ได้มีแค่เมไหนคนเดียวที่อยู่ในฐานันดรไร้ตัวตนเพราะอีกคนที่ถึงแม้จะไม่ได้มีชื่อซ้ำมากมายเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาอยู่ในสายตา และนักแสดงที่มารับบทนี้ก็คือแบงค์ ธิติ มหาโยธารักษ์หนุ่มหน้าใสที่หลายๆคนคงได้เห็นหน้าค่าตาเขาไปบ้างแล้วในซีรีส์ Hoemones วัยวาวุ่น
ก็ character ของปองเนี่ยปองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์เท่าไหร่
เป็นเด็กผู้ชายที่ค่อนข้างจะซื่อๆฮะไม่ค่อยมีพิษมีภัยอะไรแล้วก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วถูกเพื่อนแกล้งอะฮะ
เฮ้ยป๋อง ไปจองหนามบอลให้พวกกูหน่อยดิ
คอยดูเหอะ สักวันหนึ่งอ่ะ ผมจะอารยะขัดขืน
ได้ป่ะ
ได้ครับพี่บอล
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแบงค์จะเข้าถึงบทบาทนี้ได้เป็นอย่างดี
ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยมีแต่อะไรโดนหน้าตอนแรกก็หนังสือ โดนลูกวอลเลย์บอลอัดหน้าอีก โดนเลใส่หน้า
ไม่ใช่แค่ในเบื้องหลังหรอกนะครับเพราะในหนังเรื่องนี้คนไร้ตัวตนอย่างป๋องก็เจอแต่เรื่องชวนเฮิร์ตทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการแอบชอบตัวท็อปอย่างมิ้งซึ่งรับบทโดยฟรังนรีกุล
ขอพร้อมๆกันนะรอบนี้ 3 4 รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกทองบรรทุกทองทะยานข้ามคลองทองมันปิ๊ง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 เอ้าทองมันปิ๊ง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 
จนต้องเก็บเอามาวาดการ์ตูนแล้วก็เพ้ออยู่คนเดียว ซึ่งเรื่องนี้ก็เอามาจากชีวิตจริงของหมูผู้กำกับด้วย
มีความเป็นตัวผมอยู่เยอะมากทีเดียวครับในตัวละครป๋องนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องหน้าตา จริงๆ character ของป๋องที่แอบชอบเพื่อนแล้วไม่กล้าบอกแล้วเอาไปวาดเป็นการ์ตูนที่บ้านเนี่ยครับมันคือผมเองเลยฮะมันคือประสบการณ์ชีวิตของผมเองครับ ผมก็เคยทำอะไรแบบนั้นมาเพ้ออยู่คนเดียวแล้วบางทีวาดคนที่เราแอบชอบที่โรงเรียนเนี่ยแค่เดินสวนกันหน้าห้องอะไรเงี้ยฮะเวลาเอากลับไปวาดก็อาจจะวาดให้มันเวอร์ขึ้นเช่นเขาอาจจะแอบหันมามองเราแล้วยิ้มให้เราอะไรเงี้ยขี้มโนพอสมควรฮะสมัยเรียนครับ
เขาเคยเปิดไดอารี่ให้ผมดูด้วยโหเป็นผู้ชายที่โรแมนติกจริงๆฮะต้องยอมรับเลย
แต่ตัวละครป๋องก็ไม่ได้วาดแต่การ์ตูนโรแมนติกอย่างเดียวหรอกนะครับเพราะเมื่อความลับของเขาถูกเปิดเผยโดยเมไหน
คือมิ้งเรา
ป๋องก็ลุกขึ้นมาวาดการ์ตูนสุดเพี้ยนได้เหมือนกันและเขาก็ได้เริ่มจับตาผู้หญิงคนนี้มากขึ้น
เธอเป็นคนเอาการ์ตูนไปให้มิงอ่านใช่ไหม
และได้ล่วงรู้ความลับของเธอ
แล้วแกทำแบบนั้นทำไม
แถมไม่ใช่ความลับเดียวซะด้วยเพราะเขารู้มาว่าเมไหนก็แอบชอบตัวท็อปฝ่ายชายในโรงเรียนอยู่เหมือนกัน จากที่ตั้งใจจะเป็นศัตรู แต่เมื่อตกอยู่ในชะตากรรมแอบชอบตัวท็อปเหมือนกัน คนไร้ตัวตนสองคนเลยต้องมาช่วยกันลุ้นให้ความรักของอีกฝ่ายสมหวัง
พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ย 2 ต่อ 2
พี่เฟรมไข่เกียมแน่เลยว่ะ
แต่จะรอดไหม คุณผู้ชมก็ต้องรอไปติดตามในหนังเอานะครับ นี่แค่ผู้ชายคนแรกที่พ่วงตำแหน่งเพื่อนสนิทของเมไหน ก็ไม่รู้ว่าจะน่ารักไปไหนแล้ว ช่วงหน้าผมจะพาไปพบกับตัวละครที่เรียกได้ว่า perfect ไปไหน
พี่เฟรมเป็นตัวละครที่เรื่องกีฬาเนี่ยผมอยากให้มันเว่อร์ๆหน่อยแบบเล่นกีฬาได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยฮะก็มีการให้ไปเวิร์กช็อปกีฬากันพอสมควรครับ
วันนี้มาเรียนยิงธนูฮะยิงไม่ค่อยเป็นอ่ะมันก็เข้าสีเหลือง3 โลกอะไรเงี้ย
จะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่ แล้วกลับมาสนุกกันต่อกับเมไหนไฟแรงเฟร่อ Special ตอนชาร์จไฟก่อนไปดู เมไหน Behind the Scene ตอนช็อตเนี้ยไม่มีลืม ในเรื่องนี้แบงค์ต้องมารับบทเป็นป๋อง ซึ่งต้องเป็นเพื่อนสนิทกับผู้หญิงไฟแรงเฟร่ออย่างเมไหนก็ต้องมีโดนไฟช็อตกันบ้างแหละ งานเนี้ยแบงค์เตรียมตัวซ้อม acting โดนไฟช็อตมาเป็นอย่างดี แต่จะด้วยวิธีไหนไปฟังจากปากแบงค์กันเลยดีกว่าครับ
ผมเป็นแนวแบบเราเอาไม้ช็อตยุงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเลียเลียแล้วก็แบบเอามาจิ้มดูปุ๊บแล้วก็แบบสังเกตตัวเองดูว่าเอ้ยมันเป็นไงวะตอนช็อตอะไรเงี้ย
พร้อมเลยก็ได้อะเดี๋ยวลองจิ้ม
แต่แบบไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะว่าช็อตเสร็จปุ๊บก็มันเร็วมากอะผมก็แบบทำหลายๆรอบหลายๆรอบจนแบบโอ๊ยไม่เอาละพอ
ทุ่มเทจริง ๆ นะครับแบงค์